มันไม่เหมือนปี สี่สิบ นะ ปี สี่สิบ เนี่ยหนี้สาธารณะเราเนี่ยนะฮะแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนเรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ปี
ครับ
หกแปด หกเก้า เนี่ยหนี้สาธารณะเราเนี่ยผมเชื่อทะลุ แปดสิบ ถ้าถ้าเทียบกับ จี ดี พี จริงๆนะไม่ใช่สิบแปด
ครับ
สิบเก้า ล้านล้านที่คุยนะหนี้ครัวเรือนเนี่ยพุ่งไปร้อยกว่าคุณธานี
อือฮึ
มันต่างกันเยอะมากนะแล้วแล้วมีหนำซ้ำตอนปี สี่สิบ เนี่ยสถานการณ์โลกไม่ใช่แบบนี้นะทุกอย่างสงบหมด
อืม
นะครับแล้วก็ไม่ได้มีวิกฤตเศรษฐกิจเข้าขั้น The Great Recession ตอนนี้นะครับ
ครับ
ตอนนี้นี่ทุกอย่างโอ้โหมันเลวร้ายหมดอ่ะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่าข่าวเรื่องการปะทะเราระหว่างไทยเขมรเนี่ยมันทำให้คนไทยเนี่ยลืมเรื่องพวกนี้ไปแต่จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้ผมบอกให้เป็นปัญหาใหญ่มากแล้วมันจะระเบิดเนี่ยหลังกันยาเนี่ยผมท้าเลยนะแล้วแล้วเรามาเห็นสภาพการจัดตั้งผู้บริหารใหม่ของเราเนี่ยผมเห็นแล้วผมปวดหัวแทนนะครับซึ่งมันไม่มีอนาคตอ่ะถ้าพูดกันจริงๆแล้วอ่ะถ้ารับปากว่าอีกสี่เดือนยุบสภาคุณธานีว่าใครจะมาบริหารใครจะมาแก้วิกฤตแต่วิกฤตเนี่ยคุณรู้ป่ะคุณธานีหนี้เราทั้งหมดสามก้อนสี่แปดล้านล้านเนี่ยมันมาพร้อมดอกเบี้ยนะคุณธานีเนี่ยเฉพาะหนี้สาธารณะหนี้รัฐบาลคุณธานีรู้ป่ะว่าตัวเลขที่ที่ยังไม่ได้บวกไอ้ขาดดุล
อืม
แปดจุดเจ็ด ละแสนล้านเนี่ย
ครับ
รัฐบาลไทยต้องจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยวันละหกร้อยล้านนะคุณธานี
ครับ
วันละนะ
ครับ
ปีหนึ่งสองแสนกว่าล้านน่ะ